เธอคือเทวดาเทวดา
ทุกคนครับคือว่าถึงแม้พลอยใสจะติงตอง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่มันโง่ๆแบบนี้หรอกนะครับ
เงียบไปเลย
เงียบอะไรยังไม่ได้พูดเลยแกด่าฉันเหรอ
เฮ้ยเปล่านะคือ พี่เพชร ฉันจะโกหกทำไม
โอ้โหพูดมาได้น่าใส่ซื่อโกหกเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องที่แกทำแจกันแตกไง
พี่เพชรไม่มองทะลุจริงๆนี่ไอ้พลอยยอมรับมาเถอะถึงไงอ่ะแจกันก็เป็นของปลอม
โอ้ยนี่ฉันไม่ได้ทำทั้งเรื่องแจกันทั้งเรื่องไฟไหม้อ่ะ
แต่ว่าน้องคนนี้เขาบอกพลอยใสเป็นคนพูดนะ
ที่หลังถ้าโกหกไม่เนียนไม่ต้องเลยนะอายเด็กมันสมั่ง
ถูกต้องสงสัยจะติดนิสัยลูกคนเล็กมาเนี่ย อิจฉาที่พวกเราเชื่อเด็กมากกว่าเด็กที่ไหนมันจะมาโกหกซีซัวพูด
ก็เด็กคนนี้ไง
สรุปแล้วผมว่าเด็กคนนี้ซีซัวพูดอ่ะ
อย่างนี้ว่าหลานกวงงวดเดี๋ยวให้โดเรมอนโดดงับหู
อะไรนะ เด็กคนนี้หลานเสียกวงเหรอ เอ้าก็ไหนบอกพี่ว่ารอแม่อยู่ไง
แม่น้องหนูอยู่สัวเถามารอนี่ได้ไงวะ
เอานี่มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะครับแล้วนี่พวกเราจะมาเชื่อเด็กคนนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่ไอ้หนู ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้พูดความจริงเลยใช่ไหม
ก็ทำตามคนแถวนี้ทั้งนั้นแหละ
น้องหนูครับ น้องหนูพูดโกหกแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ
ที่พี่พลอยยังโกหกเรื่องช้อปปิ้งได้เลย
ได้เวลาแฉแล้ว
เขาขอโทษ เขาโกหกว่าเขาไปโรงพยาบาลอะแต่จริงๆเขาไปช้อปปิ้ง เขาผิดเองอะเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี น้องหนูครับน้องหนูอย่าเอาไปเลียนแบบนะ
แล้วเสี่ยกวงล่ะไม่สารภาพหน่อยเหรอว่าทิ้งหลานไปนอนไม่ได้ไปทำธุระ
กวงขอโทษทุกคนด้วยก็แล้วกันนะที่กวงฝากหลานไว้กับคนที่โกหกแบบนี้
ก็จะไม่ทำแล้วไง
ในเมื่อสำนึกผิดถือว่าเป็นคนดีงั้นกวงฝากให้เลี้ยงหลานต่อแล้วกัน ในที่สุดก็หมดเรื่องสักทีกวงได้นอนแล้วเสียงนกโทรดก
เดี๋ยวเสียจ๋า นี่ของที่เสียฝากซื้อ
มาไหมเนี่ยรวม
อ้าวก็ของที่เสียฝากซื้อไงฉันเอามาให้
อ๋อขอบใจงั้นวางไว้ตรงนู้นได้เลย
เนี่ยนะมีกล่องกระดาษทิชชู่ยาสีฟัน
เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
อ้าวก็จะได้บอกไงว่าที่เสียฝากซื้อมีอะไรบ้าง มีน้ำ
ไม่ต้องละมั้งพรุ่งนี้ค่อยมานับใหม่
ไม่ได้เสียจะได้รู้ว่าอะไรครบไม่ครบไงเล่าเนี่ยนะ มามีรถที่เสียบอกนะหมู
แต่ว่ามันดึกแล้วนะกวงนะง่วงนอน
ก็แหมเสียจะได้รู้ไล่รายการเส ร็จแล้ว ถ้าอะไรขาดพรุ่งนี้ฉันจะได้ไปซื้อให้ใหม่เลย
สำรวม
นะ
มีอยู่หนึ่งรายการที่ขาดไป
อะไรหรอ
ไม่ต้องกลับมาอีกจนกว่ากวงจะตื่นเข้าใจไหม มันร้องโฮกปกอยู่หนใน
เข้าใจหรือยัง ว่าทำไมเราไม่ควรโกหก ถ้าน้องหนูไม่โกหก ทุกคนอ่ะก็ไม่วุ่นวายขนาดนี้
พูดโดยผู้มีประสบการณ์ตรงเลยนั้นเนี่ย
แต่ผมว่าเด็กๆก็อย่างนี้แหละครับ คือคงรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ แยกแยะไม่ออกว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ
ผู้ใหญ่บางคนโตแล้วก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลยนะครับ
แต่ผมว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับพอเขาโตไปเนี่ยก็คงมีคนสอนแล้วเขาคงเข้าใจไปเองแหละครับ
น้องหนูต้องสัญญามาก่อน ว่าต่อไปเนี้ยน้องหนูจะไม่โกหกอีก ทำไมล่ะครับ
น้องหนูไม่เชื่อหรอก
แต่คราวนี้เนี่ยเชื่อพี่ได้นะ ว่าการโกหกเนี่ยมันไม่ดีจริง
ๆแต่พี่วันนี้บอกว่าดี
น้องหนูโอ้โหนี่พี่พลอยใสเพิ่งสอนหยกนี่เองนะครับว่าการโกหกนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
พลอยใสครับคราวนี้น้องหนูพูดจริง 100% เลยครับ
จริงเหรอน้องหนู คุณพีมาคะ ทำไมถึงมาสอนเด็กแบบนี้
ผมเปล่านะครับ
โกหก
น้องหนูคือน้องหนูเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าครับคือที่พี่พูดไปเนี่ยพี่แค่สอนให้เราพูดเล่นๆไม่ได้ว่าให้โกหกจริงๆ โอ้โหนี่ ดึกแล้วใช่ไหมครับพี่สงสัยท่าทางจะง่วงใช่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้านเองไม่ต้องห่วงนะครับ อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เถียงเด็กไม่ออกเลยนะท่านจอมมารคราวนี้
ก็นี่แหละนะคนทำผิดมักตกเป็นทาสสิ่งผิดที่เราก่อขึ้นเสมอ
เหมือนเรื่องเด็กเลี้ยงแกะจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว เพราะแม้ว่าจะเป็นแค่เรื่องโกหกเล็กน้อยแค่ไหนมันก็นำไปสู่เรื่องร้ายแรงได้เสมอทางที่ดีอย่าโกหกเลยจะดีกว่า สาธุ
คุณพี่มาคะปล่อยน้องลงสิคะให้น้องพูดสิคะ
แปะครับแปะ แปะครับ
ใครวะ
อุ้ย โอ้ คือผมไปก่อนนะครับแปะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ ดูแลน้องหนูมาอย่างดีทั้งวันนะครับ ไป เอ้ย เกือบลืมนะครับแปะคือว่า
ไม่ต้องเลยนะเอาไปฝากคนอื่นก็ไปฝากแปะไม่รับฝากแล้วเว้ย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ คืนไป
อ๋อ ไม่หรอกครับ แปะเก็บไว้ดีกว่าครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้แปะเนี่ยโกหกน้อยลงรู้ตัวไหมครับ
ยังไงอ่ะ
ก็แปะสอนให้น้องหนูเนี่ยเป็นคนโกหก คือถ้าเด็กเนี่ยโตมากับสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้นเราเนี่ยไม่สมควรสอนให้เด็กโตมากับคำโกหกนะครับ
ตกลงเอาน้องหนูมาฝากเพื่อดัดนิสัยแปะ
เป็นไงล่ะโดนหลานอบรมเข้าให้แล้ว
ครับ ส่วนโทรศัพท์เนี่ย ผมให้แปะไว้เป็นที่ระทึกแล้วกัน
ระลึก
ลุงอยากได้ลุงอยากได้
งั้นผมไปก่อนนะครับแปะ ไปแล้วครับ ไปน้องหนูเดี๋ยวเราต้องตะเวนไปบ้านญาติอีกหลายบ้านเลย
ปลอดคนแล้วนี่ ทำไมไม่นอนซะล่ะ
ตกลงนี่มันเป็นวิศวกรหรือเจ้าหน้าที่ดัดสันดานผู้สูงอายุวันเนี่ย ด่าเอาด่าเอา ไอ้ตันน้ำมึงไม่น่าเอากาแฟมาแจกกวงเลยตาค้างจนตาจะหลุดมันลอกเบ้าอยู่แล้ว ยังหลับไม่ลง รู้งี้เลี้ยงน้องหนูซะก็ดีไม่ต้องมาเกิดเรื่อง เมื่อไหร่กาแฟหมดได้สักทีวะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ